8 ปีที่แล้ว
โห
ที่เราเริ่มที่จะให้อาหารกระรอก แล้วด้วยความที่เราเป็นคนชอบถ่ายรูป คือก็ถ่ายแบบเล่นๆเนาะใช้กล้องมือถืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ถ่ายรูปถ่ายคลิป แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักมากเลย มันเป็นความเหมือนกับความฮิวใจอะไรเบาๆที่เวลาเรามาแล้วเราได้ทุกครั้ง แล้วเราก็เลยอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้เห็นความน่ารักของกระรอกบ้าง
อื มอืมอืม
ก็เลยเริ่มต้นด้วยการไปเปิด IG กระรอก
อื
เออ
อืม
ม
บอกพิกัดหน่อยได้ไหมที่ มันกระรอกมันอยู่เยอะเผื่อแบบคุณผู้ฟังใครเพื่อนเพื่อนที่ฟังอยู่เอ้ยฉันอยากไปให้อาหารกระรอกอะอยากไปถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ย
อืม เอาจริงๆก็คือละแวกเนี่ยมันจะมีสวนจตุจักรแล้วก็สวนรถไฟที่มีกระรอกเยอะๆแต่ว่าส่วนที่ปอไปเป็นประจำเนี่ยคือสวนจตุจักรก็คือเดินเข้ามาถ้าใครมาจากรถใต้ดินน่ะเลี้ยว
เออ
อืม
ซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ได้ก็คือต้นไม้ทุกต้นน่ะจะมีกระรอกอยู่
อืม
อืม
สามารถไปเรียกหาน้องได้เลยแต่ว่าส่วนมากต้องไปช่วงเช้าๆนะเพราะว่าถ้าสายๆเวลามันร้อนเนี่ยมันก็จะขึ้นไปนอนละมันก็เหมือนคนมันก็หลบแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้นไม้ทุกต้นน่ะมีหมด
อื ม
แล้วก็ช่วงตรงกลางๆสวนที่อยู่ใกล้ๆอาคารสำนักงานที่เป็นอาคารอำนวยการอันเนี้ยก็จะมีกระรอกอยู่เยอะ
อื
อื
ม
ม
แต่ต้องบอกนิดนึงว่าเวลาเอาอาหารไปให้อ่ะต้องพยายามเลือกอาหารที่มันดีกับกระรอกเนาะเป็นอาหารที่กระรอกกินจริงๆอย่างเช่นถั่ว
อืม
ธัญพืชที่มันไม่ได้ปรุงรสไม่ใช่เอารสแบบ
หมาล่า
หม่าล่าอย่างนี้ไม่ได้น้องอาจจะแบบตุยได้เลยก็คือเอาอะไรที่ไม่ต้องปรุงไม่ต้องใส่เกลือไม่ปรุงรสเลยเป็นรสจืดๆ
เออเออ อ๋
เออ
ค่ะหรือผลไม้ก็ได้อย่างส้ม
อ เออ
เออ
อืม
มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยขนุนอย่างเงี้ยน้องก็กินหมดเลย
เออคือเรา
อืม
อืม
มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วป่ะที่บ้านอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองซะทีเดียวเพราะว่าปออยู่คอนโดแล้วคอนโดเขาไม่ได้ให้เลี้ยงสัตว์เนาะ
อื
อืม
มันก็เป็นอีก
ม
ส่วนหนึ่งที่เรามีความสุขเวลาที่เราไปหากระรอกเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนรักสัตว์
อืม
แล้วทีแรกเราก็ไม่เคยสัมผัสใกล้ชิดกับกระรอกหรอกเพราะว่าชีวิตตั้งแต่เกิดมาเราก็ใกล้ชิดแก่หมากับแมวนั่นแหละ
อืม
แต่พอเราได้มาสัมผัสความน่ารักของกระรอกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆอ่ะสัตว์ทุกประเภทบนโลกอ่ะมันมีมุมความน่ารักของมันแล้วมันก็เป็นมิตรกับเราถ้าเราเป็นมิตรกับมันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือสัตว์อ่ะมันรับรู้ได้เนาะว่าใครที่ดีกับมันใครที่มาเป็นมิตรใครที่แบบมีน้ำใจมีอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็คือส่งผ่านหากันได้อืม
อืม